ทำงานของเราหลาย ๆ อย่างอาจจะทุกคนทุกคนอาจจะมองเห็นว่าเฮ้ย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะวันนี้
เราทำงานอย่างนี้มันมีเจตนาอะไรนะครับเราต้องการที่เจตนาจะให้องค์กรของพวกเราเนี่ยประสบความสำเร็จแบบยกทีมจริงๆ
แล้วก็เพื่อนๆชาวเฟซบุ๊กด้วย นี่มางานราตรีฟ้าใสนะคะ
นะครับ ยอที่สองเนี่ย
ก็
ต้องได้เยอะนะครับ
แต่งตัวเป็นแม่มด
เพราะผมเชื่อว่าการที่เราจะมีรายได้หลักหลักล้านหนึ่งล้านบาทต่อเดือนเนี่ย
อ่าจะประกวดทีม ฟ้าใสด้วยนั่นเองเป็นไงสวยไหม
พวกเราเองสามารถทำที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าเราต้องการได้สักสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่ง่ายนะครับที่เราจะหาธุรกิจที่มัน
อ่าเดี๋ยวดู ที่ประกวดในทีมนะคะมี สี่คนเดี๋ยวดูด้วยว่ามีใครบ้าง
ที่มันจะสามารถให้เราได้เยอะถึงขนาดนั้นนะครับผมมองว่าเอมตาได้ได้
โชว์ตัวหน่อย
แล้วก็ยอสุดท้ายจริงๆก็คือเราต้องการให้
เอาแม่โชว์หน่อย
องค์กรธุรกิจของเราเนี่ยนะครับเติบโตในระยะยาว
ไหนแนนโชว์หน่อย นะ
เราไม่ได้ต้องการให้ทำงานแค่ปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีแล้วก็จบกันใหม่แล้วเราก็ต้องเริ่มกันใหม่อย่างนี้ไม่เอานะครับเพราะฉะนั้นด้วยเจตนาด้วยนโยบายสามยอเนี่ย
คะแล้วก็มีคนมาร่วมด้วย อาสอนโชว์หน่อย
นะจึงทำให้ฟ้าใสเราเนี่ยนะครับได้ตัดสินใจเข้ามาร่วมงานกับ
อ่านะคะก็มีหลายคนก็จะมีคนที่เพราะว่า
เอ็มสตาร์
งานก็จะเป็นแนวแฟนซีนะคะ คือโลกก็จะแต่งเป็น
ถามว่าในปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ผสมคอนเซ็ปต์อะไรก็ได้นั่นเองนะคะ
ที่ผ่านมานะครับหนึ่งปีที่ผ่านมานั้น เรามีกิจกรรมอะไรเยอะแยะเลยในองค์กรของเรานะครับไม่ว่าจะ
เดี๋ยว เดี๋ยวดูบรรยากาศในงานนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
เป็นกิจกรรมพิเศษนะครับกิจกรรมในเชิงธุรกิจนะครับหรือผลประกอบการนะครับแล้วก็มีนโยบายในปีปีถัดไปเราจะทำยังไง กิจกรรมพิเศษหลังจากที่เรา ในปีที่แล้วนะครับตอนนั้นหลังจากที่เราใกล้ๆสิ้นปีปุ๊บเนี่ย
เห็นไหมแต่ละคนโตก็ใส่ชุดแฟนซีกันด้วย
เราก็พาองค์กรของพวกเรา
คนที่ยืนอยู่นู่นก็คืออาจารย์กองคำนะคะจะเป็นเจ้า
โดยโดยส่วนมากจะเป็นคณะผู้นำทั้งหมดนะครับก็ไปงานแรลลี่นะครับที่คุ้งฟ้าใส
ของ
ถามว่าหลายๆคนก็ไปด้วยนะครับแล้วมันก็เป็นกิจกรรมที่เราทำมาทุกปี
อ่าเป็นหนึ่งกรุ๊ป ของฟ้าใสนั่นเอง นะ
ปีวันที่ยี่สิบแปด นะท่านไหนที่อยากจะได้ไป
เดี๋ยวถ้าได้รางวัลอะไร เดี๋ยวจะมาโชว์เจอนะ
เยี่ยมคุ้งฟ้าใสนะครับไปเที่ยวคุ้งฟ้าใสในวันที่ยี่สิบแปดนะครับไปทำกิจกรรมกับพวกเรา
จะมา
นะครับปีที่แล้วเนี่ยเราก็พาไปเที่ยวไปเขาดาวกันที่คุ้งฟ้าใสด้วยนะครับมีบรรยากาศเขาดาวด้วยนะครับ
ไปละ บ๊ายบาย